เด็กชายคนหนึ่งยื่นข้าวให้ชายไร้บ้าน ใครจะรู้ว่าชายคนนั้นเป็นมหาเศรษฐีที่ปลอมตัวมาเงียบๆ และสิ่งที่เขาทำได้เปลี่ยนชีวิตของเด็กชายไปตลอดกาล เรื่องราวจริงหรือแค่บททดสอบของโชคชะตา รับรองคุณจะไม่มีวันลืมตอนจบของเรื่องนี้ หากต้องการฮุกแบบเสียงบรรยาย หรือลำดับภาพประกอบด้วยผมสามารถช่วยเพิ่มให้ได้เช่นกันครับ เด็กชายคนหนึ่งชื่อพีท เขาอายุเพียงเก้าขวบ แต่หัวใจของเขานั้นใหญ่โต วันหนึ่งขณะที่พีทเดินกลับจากโรงเรียน เขาผ่านสวนสาธารณะเก่า ใบไม้แห้งปลิวว่อนในอากาศ เสียงรองเท้าบดกับทางเดินกรวด ลมเย็นๆพัดเข้าหน้าเขา ทำให้เขาขนลุกเล็กน้อย ตรงม้านั่งไม้ผุพังใกล้ต้นไม้ใหญ่ เขาเห็นชายคนหนึ่งนอนอยู่ ผ้าห่มเก่าๆคลุมร่างผอมแห้ง เสื้อผ้าขาดขาดปะปะ มือสั่นด้วยความหนาว ข้างๆมีกล่องกระดาษที่เต็มไปด้วยเหรียญเล็กๆ พีทหยุดเดิน จ้องมองชายคนนั้น หัวใจของเขาเต้นแรง ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะสงสาร เขาเดินเข้าไปใกล้ กลิ่นอับๆและกลิ่นเขม่าวควัน ลอยมาปะทะจมูก ดวงตาชายไร้บ้านลืมขึ้นช้าๆ สีหน้าหม่นหมองเต็มไปด้วยรอยยับของกาลเวลา ลุงหิวไหมครับ พีทถามด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ชายคนนั้นพยักหน้า ช้าและเงียบ ไม่มีคำพูดใดๆออกมา พีทหยิบขนมปังจากกระเป๋า ส่งให้ด้วยมือเล็กๆที่สั่นเล็กน้อย มือที่เต็มไปด้วยความเมตตา ชายคนนั้นรับไว้ กัดเบาๆเหมือนกลัวมันจะหายไป แม่บอกว่าถ้าเราช่วยคนอื่น สิ่งดีๆจะกลับมาหาเรา พีทพูดเบาๆเหมือนคุยกับตัวเอง ชายไร้บ้านเงียบ สายตาเขาเริ่มมีน้ำตาคลอ แต่เขาไม่ร้องไห้ เขาหยิบบางอย่างออกจากกระเป๋าเสื้อใน มันเป็นนาฬิกาข้อมือทองคำ แวววาวและดูแพงมาก พีทเบิกตากว้าง ชายคนนั้นยื่นมันให้พีท สิ่งดีๆกลับมาหาเจ้าแล้ว เสียงของเขาแหบและช้า พีทสับสน เขามองนาฬิกาแล้วมองหน้าชายคนนั้น ลุงเป็นใครกันแน่ครับ ชายคนนั้นยิ้มบางๆ เมื่อก่อนลุงมีทุกอย่าง บ้านรถเงิน ชื่อเสียง แต่ลุงเลือกเดินออกมา เพื่อหาความจริงของชีวิต พีทฟังเงียบๆ ใจเต้นแรงกว่าเดิม ขนลุกไปทั้งตัว ก่อนที่เขาจะพูดอะไร ชายคนนั้นลุกขึ้นช้าๆ เสื้อผ้าเก่าๆของเขา มีตราสัญลักษณ์เล็กๆที่พีทไม่เคยเห็นมาก่อน มันเป็นโลโก้ของบริษัทดังระดับโลก บริษัทที่พ่อของพีทพูดถึงเสมอ ชายคนนั้น ไม่ใช่คนไร้บ้านธรรมดาพีทยืนนิ่ง เหมือนเวลาหยุดหมุน เขาหายใจช้าๆ เสียงหัวใจเต้นดังก้องในหู ลุงคือเจ้าของบริษัทนั้นเหรอครับ น้ำเสียงของพีทสั่นเล็กน้อย ชายคนนั้นพยักหน้า ช้าและหนักแน่น แต่ลุงทำไมถึงอยู่แบบนี้ล่ะครับ แววตาของพีทเต็มไปด้วยคำถาม ชายคนนั้นถอนหายใจ มองขึ้นไปยังท้องฟ้าสีซีดจาง ลุงเบื่อกับความวุ่นวาย กับคำโกหก กับคนที่เข้ามาเพราะเงิน ลุงแค่อยากรู้ว่า ยังมีใครเห็นค่าความเป็นคนอยู่ไหม พีทรู้สึกขนลุก ไม่ใช่เพราะความกลัว แต่เพราะความจริงตรงหน้า มันหนักเกินกว่าที่เด็กเก้าขวบจะเข้าใจ ชายคนนั้นหยิบนามบัตรจากกระเป๋าเสื้อ ยื่นให้พีท กระดาษหนาสีดำทอง ชื่อของเขาอยู่บนบัตรนั้น ถ้าวันหนึ่งเจ้าต้องการอะไร โทรหาลุง พีทรับไว้ด้วยมือสั่นๆ เขายังพูดอะไรไม่ออก ชายคนนั้นยิ้ม จากนั้นหันหลังเดินจากไป ช้าๆ เสียงรองเท้าแตะพื้นดินเบาๆ หายไปในเงาของต้นไม้ใหญ่ พีทยืนอยู่ตรงนั้น ใจเต้นแรง เหมือนโลกทั้งใบเปลี่ยนไป เขามองนาฬิกาทองคำในมือ แล้วหันกลับไปมองทางที่ชายคนนั้นเดินไป ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นอีกแล้ว พีทเริ่มเดินช้าๆ หัวใจยังไม่หยุดสั่น เขากำบัตรนำบัตรไว้แน่น รู้สึกถึงขอบกระดาษที่แข็งและเรียบ เมื่อเขากลับถึงบ้าน แม่ของเขาเห็นสีหน้าแปลกๆ ลูกเป็นอะไรไปลูก เธอถามพร้อมลูบหัวเบาๆ พีทเงียบ ยื่นนามบัตรให้แม่ดู แม่รับมา มองชื่อบนบัตร แล้วเบิกตากว้าง นี่มันชื่อของ เจ้าของบริษัทมหาเศรษฐีคนนั้น พีทพยักหน้า เขายังพูดอะไรไม่ออก ลูกไปเจอเขาที่ไหน พีทเล่าเรื่องทั้งหมด ทุกคำพูดทุกภาพที่ยังชัดเจนในหัว แม่ของเขานิ่งไป น้ำตาเริ่มคลอเบ้า ลูกแม่ ลูกทำในสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่กล้าทำ วันต่อมา ข่าวหน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์ใหญ่ ลงรูปชายไร้บ้านคนนั้น ในชุดสูทหรู พร้อมพาดหัวตัวโต มหาเศรษฐีผู้หายตัวไป กลับมาอีกครั้งหลังพบเด็กชายผู้มีหัวใจทองคำ พีทอ่านข่าวนั้น มือยังถือขนมปังชิ้นโปรด แต่ใจของเขา เต็มไปด้วยคำถามใหม่มากมาย ทำไมคนถึงต้องซ่อนตัว ทำไมความดีกลับกลายเป็นสิ่งหายาก เสียงโทรศัพท์บ้านดังขึ้น แม่ของพีทรับสาย เธอหันมาหาลูกชาย ใบหน้าเต็มไปด้วยความประหลาดใจและกลัวเล็กน้อย พีท เขาอยากคุยกับลูก พีทกลืนน้ำลาย มือจับโทรศัพท์ไว้แน่น เขายกขึ้นช้าๆ แนบหูด้วยความลังเล ฮัลโหลครับ เสียงของเขาเบา เกือบเป็นกระซิบ ปลายสายเงียบไปครู่หนึ่ง จากนั้นก็มีเสียงตอบกลับ เสียงนุ่มลึกและมั่นคง พีท เจ้าจำเสียงลุงได้ไหม หัวใจพีทเต้นแรงขึ้นอีกครั้ง ครับลุงคือคนที่ผมเจอในสวนใช่ไหมครับ ใช่แล้ว และเจ้าทำสิ่งที่ไม่มีใครเคยทำกับลุงมาก่อน พีทเงียบ นิ้วมือบีบสายโทรศัพท์แน่นขึ้น ลุงอยากพบเจ้าอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ ลุงอยากให้เจ้าเห็น โลกอีกด้านหนึ่ง พีทขมวดคิ้ว โลกอีกด้าน โลกที่เต็มไปด้วยแสง แต่ซ่อนความมืดไว้ใต้เงา โลกที่เจ้าอาจยังไม่เคยสัมผัส เสียงของลุงไม่เหมือนเดิม มันฟังดูจริงจังและเย็นชาเล็กน้อย ลุงจะให้คนมารับเจ้าเย็นนี้ พร้อมแม่ของเจ้า และพีทเสียงเงียบไปครู่หนึ่ง เหมือนกำลังชั่งใจ ห้ามบอกใครเรื่องนี้ เด็ดขาด พีทยืนนิ่ง ความรู้สึกในใจปั่นป่วน ระหว่างความตื่นเต้น กับบางอย่างที่เขาอธิบายไม่ได้ เขากำลังจะก้าวเข้าไปในโลกของมหาเศรษฐี หรือบางที อาจเป็นอะไรที่มากกว่านั้น เย็นวันนั้น ท้องฟ้าเริ่มเปลี่ยนเป็นสีส้มทอง ลมพัดแรงขึ้น ใบไม้ปลิวว่อนเหมือนเต้นระบำ รถสีดำเงาวับ จอดหน้าโรงเรียนเก่าของพีท ประตูเปิดออกอย่างเงียบเชียบ ชายในชุดสูทดำก้าวลงจากรถ ดวงตาเข้มแววตานิ่งเฉียบ เขาไม่พูดอะไร แค่พยักหน้าให้พีทกับแม่ แม่ของพีทลังเล แต่เธอมองหน้าลูกชาย พีทยิ้มบางๆ แม้ใจยังไม่แน่ชัด แต่เขาอยากรู้ว่า โลกอีกด้านหนึ่งที่ลุงพูด มันคืออะไรกันแน่ รถเคลื่อนตัวช้าๆ ผ่านถนนที่พีทไม่เคยเห็นมาก่อน ตึกสูงระฟ้า ไฟสว่างจ้า แต่ถนนกลับเงียบจนน่าขนลุก ไม่มีเสียงผู้คน ไม่มีแม้แต่รถคันอื่น แม่ครับทำไมมันเงียบแบบนี้ พีทกระซิบเบาๆ แม่กุมมือลูกไว้แน่น ไม่ตอบคำถามนั้น ในที่สุด รถก็หยุดหน้าประตูเหล็กบานใหญ่ มียันทองฝังอยู่กลางบาน กล้องวงจรปิดเล็กๆหันมามองพวกเขาพร้อมกัน ประตูเปิดอัตโนมัติ ภายในคือคฤหาสน์ขนาดมหึมา ล้อมรอบด้วยกำแพงสูง มีเสียงดนตรีคลาสสิกเบาๆ แต่ไม่มีใครอยู่ตรงทางเดินเลยแม้แต่คนเดียว ชายชุดดำพาเขาเดินผ่านห้องโถง ทุกย่างก้าวของพีทรู้สึกหนักขึ้น อากาศเหมือนจะหนาวลงเล็กน้อย แม้ไม่มีเครื่องปรับอากาศ ในที่สุด เขาหยุดที่หน้าประตูไม้แกะสลัก มือของชายชุดดำแตะเบาๆที่ประตู มันเปิดออกอย่างช้าๆ ภายในห้องมืดสลัว มีแสงไฟเพียงจากโคมระย้าเหนือหัว และตรงกลางห้อง คือชายคนนั้น ลุง แต่ครั้งนี้ เขาอยู่ในชุดสูทหรู นั่งบนเก้าอี้หนังแท้ เบื้องหลังคือผนังที่เต็มไปด้วยจอภาพขนาดใหญ่ และสิ่งที่ฉายอยู่บนจอทำให้พีทแทบหายใจไม่ออก ภาพบนจอ ไม่ใช่แค่กล้องวงจรปิดธรรมดา มันคือชีวิตของผู้คนจริงๆ ชายคนหนึ่งกำลังนั่งร้องไห้ในห้องน้ำสาธารณะ หญิงชรานอนอยู่คนเดียวในบ้านมืดๆ เด็กหญิงวัยเดียวกับพีทกำลังก้มหน้ากินข้าวจากถุงพลาสติกข้างถังขยะ พีทรู้สึกเหมือนมีบางอย่างบีบรัดออก เขาหันมามองลุง แววตาของชายตรงหน้า ไม่เหมือนคนที่เขาเคยเจอในสวนอีกต่อไป นี่คืออะไรครับ เสียงพีทแผ่วเบา ลุงยิ้มช้าๆ รอยยิ้มที่ดูทั้งอบอุ่นและเย็นเยือกในเวลาเดียวกัน นี่คือสิ่งที่ลุงเฝ้าดูมาตลอด มนุษย์ในเวลาที่ไม่มีใครมองเห็น พีทรู้สึกหนาว แม้จะอยู่ในห้องที่หรูหรา แล้วลุงทำแบบนี้ไปเพื่ออะไรครับ ลุงลุกขึ้นยืน ก้าวเข้ามาใกล้ ดวงตาจ้องตรงเข้ามาในตาพีท ลุงกำลังเลือกคน คนที่ยังมองเห็นความเจ็บปวดของคนอื่น ในโลกที่คนส่วนใหญ่ หลับตา เลือกเพื่ออะไรครับ ลุงยิ้มอีกครั้ง เพื่อส่งต่อบางอย่าง บางอย่างที่ทรงพลังเกินกว่าที่เจ้าจะจินตนาการ มือของลุงยื่นออกมา ในมือนั้น มีวัตถุเล็กๆคล้ายเมล็ดถั่ว โปร่งใสแต่เรืองแสงจากภายใน ถ้าเจ้ารับสิ่งนี้ ชีวิตของเจ้าจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เจ้าจะเห็นสิ่งที่ไม่มีใครเห็น ได้ยินเสียงที่ไม่มีใครได้ยิน พีทยืนนิ่ง มือเขาค่อยๆยื่นออกไป แต่ในใจ เต็มไปด้วยคำถาม เต็มไปด้วยความกลัว และความอยากรู้อย่างรุนแรงในเวลาเดียวกัน นิ้วมือของพีทแตะลงบนวัตถุโปร่งแสงนั้น ทันทีที่ปลายนิ้วสัมผัส แสงภายในมันสว่างวาบพุ่งเข้าสู่ร่างของเขา เหมือนสายฟ้าแลบเข้าตา ร่างกายพีทรู้สึกเหมือนลอยขึ้น แต่ขาพื้นยังอยู่ที่เดิม เขาหลับตา ภาพนับพันไหลผ่านหัว เสียงกรีดร้องเสียงหัวเราะ เสียงกระซิบของคนแปลกหน้า ภาพเด็กชายกำลังหิว ภาพชายชราถูกผลักล้มกลางถนน ภาพมือที่เอื้อมมาขอความช่วยเหลือ รวดเร็ววุ่นวายและปะปนกัน เขาเปิดตาขึ้น เหงื่อซึมเต็มหน้าผาก แต่ร่างยังสั่นเล็กน้อย นี่มัน เกิดอะไรขึ้นครับ ลุงยืนมอง สีหน้าเคร่งขรึม ตอนนี้เจ้าคือผู้เฝ้ามองคนใหม่ พีทขมวดคิ้ว หมายความว่าไงครับ เฝ้ามองอะไร ลุงหันไปทางผนัง ภาพบนจอเปลี่ยน เป็นภาพของโรงเรียนพีท เพื่อนร่วมชั้น ครู และเด็กคนหนึ่ง ที่นั่งอยู่คนเดียวหลังห้อง หน้าเศร้าไม่มีใครคุยด้วย เจ้าจำเขาได้ไหม ลุงถาม พีทพยักหน้า เขาชื่อพัด เขาไม่ค่อยพูดกับใคร ลุงจ้องพีท ตอนนี้เจ้ารู้แล้วว่าเขารู้สึกอย่างไรจริงๆ รู้ว่าเขาเจ็บตรงไหน รู้ว่าเขาแอบร้องไห้ทุกคืน พีทกำมือแน่น เขารู้สึกถึงบางอย่างในอก มันร้อน และเจ็บในเวลาเดียวกัน แล้วผมต้องทำอะไรครับ ลุงยิ้ม แต่ดวงตาไม่มีรอยยิ้มเลยแม้แต่น้อย เจ้าต้องตัดสินใจ ว่าจะใช้พลังนี้ เพื่อเห็นและผ่านเลยไป หรือเห็นแล้วเปลี่ยนแปลงมัน พีทยืนนิ่ง โลกทั้งใบเงียบสนิท เขาเริ่มเข้าใจแล้ว ว่าความสามารถ อาจไม่ใช่ของขวัญเสมอไป บางทีมันคือบททดสอบ ที่อาจเปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาลพีทหลับตา สูดลมหายใจเข้า ลึกจนได้ยินเสียงหัวใจของตัวเอง ผมไม่อยากเป็นแค่คนที่เฝ้ามองครับ เขาเอ่ยช้าๆ เสียงสั่นแต่ชัดเจน ผมอยากช่วย แม้แค่ทีละคนก็ยังดี ลุงยิ้ม เป็นรอยยิ้มที่แตกต่าง อบอุ่นขึ้น เศร้าขึ้น และเหมือนกับว่าเขารอคำตอบนี้มานานแล้ว เจ้าคือคนแรกในรอบ สิบห้า ปี ที่กล้าพูดแบบนั้น ห้องทั้งห้องสั่นเล็กน้อย แสงไฟกระพริบ และภาพบนจอเริ่มเปลี่ยนรวดเร็ว จากผู้คนแปลกหน้า กลายเป็นภาพของคนที่พีทรู้จัก เพื่อนบ้าน แม่ของเพื่อน คุณลุงคนขายผลไม้ แม้แต่หมาจรจัดที่เขาให้น้ำทุกเช้า พีทรู้แล้วว่า โลกของเขาไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เจ้าจะได้กลับไปใช้ชีวิตตามปกติ ไม่มีใครรู้ว่าเจ้าเห็นอะไร ไม่มีใครรู้ว่าเจ้าเป็นใคร ลุงพูดเสียงเรียบ แต่ในทุกการตัดสินใจของเจ้า ทุกคำพูด ทุกการนิ่งเฉย จะเปลี่ยนอะไรบางอย่าง ในโลกนี้ พีทพยักหน้า แม้ยังไม่เข้าใจทั้งหมด แต่เขารู้ว่า บางอย่างในตัวเขา ได้ตื่นขึ้นแล้ว ชายชุดดำพาเขากับแม่ออกจากห้อง ก่อนออกจากประตูคฤหาสน์ลุงพูดขึ้นอีกครั้ง จำไว้นะพีท พลังนี้ไม่ใช่สิ่งวิเศษ มันคือภาระ ที่คนบางคนรับไว้ เพื่อให้คนอีกมาก ได้ลืมตาตื่นขึ้น พีทหันกลับไปมอง สายตาของเด็กเก้าขวบคู่นั้น ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เขากำลังจะกลับสู่โลกเดิม แต่ตัวเขาไม่ใช่คนเดิมอีกแล้ว รถคันเดิม แล่นช้าๆผ่านถนนสายมืด เมืองยังคงไม่หลับ แต่ในสายตาของพีท ทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดแล้ว เขามองออกไปนอกหน้าต่าง ผู้ชายคนหนึ่งนั่งก้มหน้าอยู่ริมถนน เด็กหญิงตัวเล็กเดินจูงมือน้องชาย เข้าไปในร้านสะดวกซื้อ สีหน้าดูเหนื่อยล้า พีทรู้สึกถึงบางอย่างในหัวใจ เหมือนเสียงกระซิบ เบาแต่ชัดเจน เขาต้องการความช่วยเหลือ เมื่อรถจอดหน้าบ้าน แม่ของพีทยังเงียบ แต่เธอจับมือเขาแน่น เหมือนรู้ว่าลูกชายคนเดิม ไม่ได้กลับมาด้วยทั้งหมด คืนวันนั้น พีทนั่งมองนาฬิกา เขาไม่หลับ แต่ก็ไม่ได้เหนื่อย แสงจากหน้าต่างลอดเข้ามาบางเบา และเสียงในหัวของเขา ยังคงไม่หยุดพูด ความเจ็บปวดของคนอื่น ไม่ใช่สิ่งที่เขาจะละเลยได้อีก เขาลุกขึ้นจากเตียง เดินไปที่โต๊ะ หยิบสมุดจดเล่มเล็ก เขียนชื่อของคนที่เขาเคยเห็นว่าเศร้า เหงา เจ็บปวด พัด ป้าข้างบ้าน คุณลุงหน้าปากซอย ชื่อเหล่านั้น คือจุดเริ่มต้นของภารกิจ เล็ก เงียบ แต่มหาศาล พีทยังเป็นแค่เด็กชายคนหนึ่ง แต่ในเงาของเมือง ในมุมที่ไม่มีใครมองเห็น เขากลายเป็นบางสิ่ง ที่คนธรรมดาไม่เคยฝันถึง และในความเงียบงันของรัตติกาล เสียงหนึ่งยังคงดังก้องในใจเขา เจ้าจะเห็นสิ่งที่ไม่มีใครเห็น แต่เจ้าจะต้องเลือก ว่าจะเพิกเฉย หรือเปลี่ยนแปลงมัน แสงแดดอ่อนของเช้าวันใหม่ ลอดผ่านม่านหน้าต่าง พีทยืนอยู่หน้ากระจก มองเงาตัวเอง ใบหน้าเดิม ดวงตาเดิม แต่ความรู้สึกข้างใน ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เขาสะพายกระเป๋า เดินออกจากบ้าน แม่ยิ้มให้เล็กน้อย แต่ในแววตา มีบางอย่างที่ลึกซึ้ง ที่โรงเรียน เสียงเด็กๆหัวเราะวิ่งเล่น แต่พีทมองไปรอบตัว เขาเห็นสิ่งที่ไม่มีใครเห็น เขาเห็นรอยฟกช้ำใต้แขนเสื้อของเพื่อนคนหนึ่ง เห็นรอยน้ำตาแห้งกรังบนหน้าเด็กหญิงอีกคน เห็นดวงตาที่หลบเลี่ยงของพัด ซึ่งตอนนี้นั่งเงียบอยู่ที่เดิม พีทเดินไปนั่งข้างๆ ไม่พูดอะไร แค่ยิ้ม พัดเหลือบมองเล็กน้อย ดูเหมือนจะประหลาดใจ แต่ก็ไม่ขยับหนี อยากมากินข้าวกับเราไหมตอนพักเที่ยง พีทถามเรียบๆ พัดเงียบ พยักหน้าเบาๆ แค่หนึ่งครั้ง แต่มันคือครั้งแรก ที่เขาตอบรับคำชวนจากใครบางคน และมันคือก้าวแรก ของเด็กชายคนหนึ่ง ที่ตัดสินใจใช้พลัง ไม่ใช่เพื่อเป็นผู้วิเศษ ไม่ใช่เพื่อเปลี่ยนโลกทั้งใบในชั่วข้ามคืน แต่เพื่อทำให้ใครบางคน ไม่รู้สึกว่าตัวเองอยู่คนเดียวอีกต่อไป เพราะบางครั้ง พลังที่แท้จริง ไม่ใช่แสง ไม่ใช่เวทมนต์ ไม่ใช่ชื่อเสียงหรือเงินทอง แต่มันคือการเห็น แล้วยื่นมือออกไป แม้เพียงแค่หนึ่งครั้ง แม้เพียงกับคนคนเดียว ก็เพียงพอที่จะเปลี่ยนแปลงโลกทั้งใบของเขาแล้ว เสียงกริ่งพักเที่ยงดังขึ้น เด็กๆพากันวิ่งออกจากห้อง เสียงหัวเราะเสียงฝีเท้าดังระงม พีทลุกขึ้น หันไปมองพัด ที่ยังนั่งอยู่เงียบๆ ไปกันไหม เขาถามอีกครั้ง ด้วยรอยยิ้มจริงใจ พัดลุกขึ้นช้าๆ ไม่พูดอะไร แต่เดินเคียงข้างพีทออกจากห้อง ที่โรงอาหาร พีทแบ่งข้าวกล่องของเขา แม้ไม่รู้ แต่ทุกคำที่แบ่งให้ เต็มไปด้วยความตั้งใจ ไม่มีคำพูดมากมาย ไม่มีเสียงเพลงดราม่า มีเพียงความเงียบ และการยอมรับ ในช่วงเวลานั้น ในมุมเล็กๆของโรงเรียน เด็กชายสองคน นั่งกินข้าวเคียงกัน เหมือนเป็นเพื่อนกันมาแสนนาน และในแววตาของพัด มีแสงบางอย่างที่เริ่มสว่างขึ้น แสงที่พีทรู้จักดี เพราะมันคือแสงเดียวกับที่เขาเคยมอบให้ ชายไร้บ้านคนนั้น ในวันหนึ่งที่เขาคิดว่าเป็นเพียงแค่การช่วยเล็กน้อย แต่ใครจะรู้ ว่าสิ่งเล็กน้อยในวันนั้น คือประตู สู่โลกที่ซ่อนอยู่ใต้เปลือกของความวุ่นวายและความเฉยชา และวันนี้ พีทได้กลายเป็น คนที่อยู่ทั้งสองด้านของโลก ทั้งผู้มองเห็น และผู้ลงมือทำ เด็กชายธรรมดาคนหนึ่ง ผู้เลือกจะไม่หลับตาอีกต่อไป เมื่อถึงเวลาเลิกเรียน พีทเดินกลับบ้านช้าๆ สองมือยังถือกระเป๋า แต่หัวใจเหมือนหนักขึ้นเล็กน้อย ไม่ใช่เพราะความเศร้า แต่เพราะเขาเริ่มเข้าใจว่า การเห็น มันคือภาระที่ต้องรับผิดชอบ ระหว่างทาง เขาเห็นแมวตัวหนึ่ง นอนขดตัวอยู่ใต้เก้าอี้พังริมทางเท้า ขนมันเปรอะเปื้อน ดวงตาเศร้าเหมือนกำลังรออะไรบางอย่าง พีทหยุดเดิน วางกระเป๋าลง ย่อตัวลงข้างๆ มัน เขาเปิดกระเป๋า หยิบขนมปังที่เหลือจากมื้อเที่ยง วางลงเบาๆ แล้วลูบหัวมันอย่างอ่อนโยน เจ้าแมวไม่หนี แต่เงยหน้ามองเขานิ่งๆ เหมือนรู้ว่า เด็กคนนี้แตกต่างจากคนอื่น เมื่อเดินมาถึงหน้าบ้าน แม่เปิดประตูรออยู่ เธอมองลูกชาย แล้วยิ้มอย่างภูมิใจ วันนี้เหนื่อยไหมลูก พีทพยักหน้า แต่รอยยิ้มของเขา ไม่ใช่รอยยิ้มของความเหนื่อยล้า นิดหน่อยครับ แต่รู้สึกดีมากๆเลย คืนนั้น ก่อนเข้านอน พีทเปิดสมุดเล่มเดิม เพิ่มชื่อใหม่ลงในรายชื่อที่เขาตั้งใจจะช่วย พัดรอยยิ้มแรก แมวใต้เก้าอี้ขนมปังก้อนหนึ่ง เขาหลับตาลง โดยที่รู้ว่า พรุ่งนี้ จะเป็นอีกหนึ่งวัน ที่เขาได้เห็น และได้เลือก ว่าจะเปลี่ยนอะไรเล็กๆให้กลายเป็นความหวัง ของโลกที่ยังไม่เคยเงียบเลยจริงๆพีท เด็กชายธรรมดา ที่เลือกจะเป็นคนธรรมดา แต่ไม่เคยละเลยหัวใจของคนอื่น ลมยามเช้า พัดผ่านหน้าต่างห้องเบาๆแสงแดดทอดผ่านม่านบาง แต่ลงบนใบหน้าของพีท เขาลืมตาตื่น ลุกขึ้นนั่ง มือยังคงถือสมุดเล่มเดิมไว้แน่น วันนี้ เขาไม่รู้ว่าจะได้เห็นอะไรอีก ไม่รู้ว่าจะเจอกับความเจ็บปวดแบบไหน แต่เขาพร้อมแล้ว ที่โรงเรียน พีทเริ่มเดินเข้าไปหาคนที่ไม่เคยคุยด้วย ทักทายเพื่อนที่เคยนั่งเงียบๆแบ่งดินสอให้เด็กที่ลืมของ นั่งข้างๆเด็กที่ไม่มีใครอยากนั่งด้วย ทุกสิ่งดูเล็กน้อยในสายตาคนทั่วไป แต่พีทรู้ดีว่า มันไม่เล็กเลย สำหรับคนที่ต้องอยู่คนเดียวมาตลอด ในห้องเรียน เขาเงี่ยหูฟังครู แต่ก็ยังได้ยินเสียงกระซิบอื่นๆเสียงในหัวของเด็กบางคน ที่บ่นถึงบ้านที่ไม่เหมือนบ้าน เสียงในใจของเพื่อนที่ยิ้มแต่เจ็บ เขาไม่สามารถแก้ทุกอย่างได้ แต่เขาเลือกจะอยู่ตรงนั้น อย่างเงียบๆและมั่นคง พักกลางวัน พัดเดินเข้ามาหาเขาเอง พร้อมขนมปังหนึ่งชิ้น ยื่นให้พีท วันนี้เราเอามาเผื่อ พัดพูดเบาๆ พีทยิ้มกว้าง ไม่ใช่เพราะได้ขนม แต่เพราะเขารู้ว่า บางอย่างกำลังเปลี่ยนไป ทีละน้อย แต่ลึกซึ้ง เขาไม่รู้ว่าวันหนึ่ง พัดอาจกลายเป็นคนที่ช่วยอีกคนต่อ หรืออาจลืมมันไปหมด แต่นั่นไม่สำคัญ สิ่งสำคัญคือ พีทได้เลือกที่จะทำ และสิ่งเล็กๆที่เขาเริ่มไว้ในวันนี้ อาจเป็นจุดเริ่มต้น ของเรื่องราวอีกนับไม่ถ้วน ที่ยังรอให้ใครบางคน ตัดสินใจว่าจะหลับตา หรือมองเห็นเหมือนที่เขาเลือกแล้ว หลายวันผ่านไป ชื่อในสมุดเล่มเล็กของพีท เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ พัดรอยยิ้มแรก แมวใต้เก้าอี้ขนมปังก้อนหนึ่ง ครูแอนน้ำตาในห้องพักครู นัดมือที่มีรอยฟกช้ำ ยามหน้าประตูแก้วน้ำเย็นในวันที่แดดจัด แต่ละชื่อ ไม่ได้เป็นเพียงแค่บันทึก มันคือความตั้งใจ คือการลงมือ คือเครื่องยืนยันว่าเขายังเห็น วันหนึ่ง หลังเลิกเรียน พีทเดินกลับบ้านคนเดียว เมฆเริ่มครึ้ม ฝนตั้งเค้าในอากาศ เขาเร่งเท้า แต่พอเดินผ่านซอยแคบข้างโรงเรียน เขาได้ยินเสียงร้องไห้เบาๆ เสียงนั้นสั่น และอ่อนแรง พีทหยุดเดิน หันกลับไป มองเข้าไปในความมืดของซอย เขาเห็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง นั่งขดตัวอยู่หลังถังขยะ เสื้อเธอเปียก ผมหลุดรุ่ย ดวงตาบวมแดง ไม่มีใครอยู่แถวนั้น มีเพียงเขากับเธอ พีทค่อยๆเดินเข้าไป ช้าๆ ไม่ให้ตกใจ ไม่เป็นไรนะ เราชื่อพีท เสียงเขานุ่ม แต่ออกมาจากหัวใจจริงๆ เด็กคนนั้นเงยหน้า ไม่พูด แต่ในดวงตา เต็มไปด้วยคำถาม และความเจ็บ พีทนั่งลงข้างๆ ไม่ถามว่าเธอเป็นใคร ไม่ถามว่าเกิดอะไรขึ้น เขาแค่ยื่นเสื้อกันฝนในกระเป๋าให้ แล้วพูดว่า เราจะอยู่ตรงนี้จนกว่าจะพร้อมลุกขึ้น ฝนเริ่มตก ทีละหยด แต่ในมุมนั้นของเมือง เด็กคนหนึ่งได้พบกับ อีกคนหนึ่ง ที่เห็นเธอจริงๆ และในสมุดเล่มเล็กของพีทคืนนั้น มีชื่อใหม่อีกชื่อ ถูกเขียนด้วยลายมือที่มั่นคงกว่าเดิมมาก เด็กหญิงในซอยอยู่ด้วยกันในวันที่ฝนตก คืนวันนั้น พีทกลับถึงบ้านช้ากว่าปกติ เสื้อเปียก รองเท้าเต็มไปด้วยโคลน แม่เปิดประตู สีหน้าเต็มไปด้วยความเป็นห่วง แต่เมื่อเห็นแววตาของลูกชาย เธอไม่พูดอะไร เพราะเธอรู้ว่า พีทได้ไปเจอบางอย่างสำคัญมาอีกแล้ว หลังอาบน้ำ เด็กชายเปิดสมุดเล่มเดิม หยิบปากกาขึ้น เขียนชื่อลงด้วยความตั้งใจ เด็กหญิงในซอยอยู่ด้วยกันในวันที่ฝนตก จากนั้นเขานั่งเงียบ มองหน้ากระดาษ จ้องชื่อเหล่านั้นทีละชื่อ แต่ละชื่อ ไม่ใช่แค่ความทรงจำ แต่คือหลักฐานว่าเขา ไม่ได้เลือกอยู่เฉยๆ เขาเลือกเห็น เลือกเข้าไป เลือกเปลี่ยนบางอย่าง แม้เพียงน้อยนิด ก่อนปิดสมุด เขาเขียนบรรทัดสุดท้ายในหน้านั้นว่า ฉันจะไม่หลับตาอีกแล้ว คืนนั้น เสียงฝนยังคงตก เบาและต่อเนื่อง และในห้องเงียบๆ เด็กชายคนหนึ่งนอนหลับ ด้วยหัวใจที่เหนื่อยล้า แต่เต็มไปด้วยความหวัง โลกภายนอกยังวุ่นวาย ผู้คนยังเดินผ่านกันไป ยังมีเรื่องเจ็บปวดอีกมากมายที่ไม่มีใครเห็น แต่ที่ไหนสักแห่ง มีเด็กชายคนหนึ่ง ถือสมุดเล่มเล็ก เงยหน้ามองโลกด้วยสายตาใหม่ เขาไม่ใช่ผู้วิเศษ ไม่ใช่ฮีโร่ แต่เขาคือคนธรรมดา ที่เลือกจะไม่ละเลยความจริงของหัวใจ และนั่น คือพลัง ที่เปลี่ยนโลกได้ทีละชื่อ ทีละคน ทีละวัน หลายเดือนผ่านไป สมุดเล่มเล็กของพีทเต็มไปด้วยชื่อ เต็มไปด้วยเรื่องราว เต็มไปด้วยความเปลี่ยนแปลง บางคนหายไปจากเมือง บางคนย้ายโรงเรียน บางคนกลายเป็นเพื่อนที่พีทไม่คิดว่าจะกล้าคุยด้วย แต่ทุกคนยังอยู่ในใจเขาเสมอ วันหนึ่ง เขาเดินผ่านถนนสายเก่า ที่เขาเคยยื่นข้าวกล่องให้ชายไร้บ้านคนนั้น ตอนนี้ ที่ตรงนั้น กลายเป็นคาเฟ่เล็กๆ อบอุ่น มีผู้คนแวะเวียนเข้าออก และคนที่ยืนอยู่หลังเคาน์เตอร์ ไม่ใช่ใครอื่น พัดยิ้มให้เขา เสิร์ฟโกโก้อุ่นๆ พร้อมสายตาที่เป็นประกาย พีทขอบคุณนะ เสียงนั้นเบา แต่มันหนักแน่น พีทยิ้มตอบ และรู้ในวินาทีนั้นว่า สิ่งที่เขาทำ แม้จะเล็ก แม้จะเงียบ แต่มันส่งต่อได้จริงๆ เขาหยิบสมุดเล่มใหม่ขึ้นมา เปิดหน้าแรก แล้วเขียนชื่อแรกลงไปว่า ตัวเราเองอย่าหยุดเห็นอย่าหยุดลงมือ และนี่ อาจไม่ใช่จุดจบของเรื่องราว แต่มันคือจุดเริ่มต้นของพลัง ที่ไม่มีใครมองเห็น นอกจากคนที่เลือกจะมองเห็น เท่านั้น